สังคมกัมพูชาหรือว่าสังคมเขมรเป็นสังคมที่ขอ ไม่ใช่สังคมที่ให้คนอื่น อยากได้กับคนอื่น แต่ไม่อยากให้คนอื่นทุกคน คือคลิปวิดีโอนี้บ่าวต้นจะพาทุกคนไปดูสาวเขมรคนหนึ่งเนาะที่เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เขาเห็นพฤติกรรมของคนเขมร เมื่อหนุ่มวันเนาะหนุ่มวันเด็กสตงแผ่นดินไหวที่ตึกสตงเขาก็ได้ช่วยคนไทยขับรถแมคโฮจนว่าเป็นคนดีของผู้ว่าชัชชาตินั่นเองทุกคน เขาทำความดีเขาช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดสงขลาที่อำเภอหาดใหญ่เนาะพอหนุ่มเขมรเห็นเขาช่วยเหลือก็อดทนไม่ได้ทุกคนอดทนไม่ได้ก็ออกมาแซะเขาออกมาว่าเขาทำไมไม่ช่วยเขมรทำไมต้องไปช่วยประเทศไทยคนเรามันทำความดีมันทำที่ไหนมันก็ดีอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าหนุ่มวันคนนี้เขาก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย เขาก็อยากตอบแทนบุญคุณประเทศไทย ที่ประเทศไทยนั้นมอบให้เขาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาทำความดีมันไม่ผิด แต่ว่ามันผิด ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยเหลือเขมรทำให้อินฟูเขมรหลายๆคนนี่ออกมาต่อว่าเขาบอกว่าทำไมไม่ช่วยประเทศเขมรทำไมต้องมาช่วยประเทศไทยว่าต้นจะให้ดูทุกคนว่าแรงงานเขมรกลุ่มนี้เนาะ
សព បងប្អូន ហ្នឹងហើយប្រវត្តិអូ
ដឹងប្រូវ៉ាន់ខ្តយ
Facebook ទៅឃើញគេធ្វើคลิปវីដេអូជេរដាក់បដាសាបងប្អូនដែលគិតទឹកលិចនៅខាងហាតយ៉ៃនៅខាងខាងใต้បងប្អូនដាក់បដាសាសំមុខអីចេះចោះទៅមនុស្សយើងមែនណា
គេប្រមាណដូនតាអីមែន
สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้ก็ผมเดินทางมาถึงที่ไหนนะพี่ ชุมพรครับ ชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับ ผมก็มาเจอกับพี่ชายเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ ผมเป็นคนกัมพูชานะครับ ผมก็
បងបានខ្ញុំចង់និយាយថាចេះនៅពេលដែលបងណែនាំខ្លួនណាបងកុំប្រាប់ថាបងជាកូនខ្មែរឬក៏កូនកម្ពុជាไม่ใช่คนកម្ពុជាបងភេคนไทยนะខ្ញុំចង់ថាចេះបងធ្វើអញ្ចឹងគឺវាអត់ត្រូវដោយសារតែគេបងដឹងស្រាប់ថាមហាជនបច្ចុប្បន្នគឺកំពុងតែពលិការប្រជាជនខ្មែរទាំងអស់គាត់សប្បាយចិត្តជាមួយបងអត់គាត់សប្បាយចិត្តទេខ្ញុំអត់ចង់ប្រើពាក្យអសុរោះជេរទៅបងទេព្រោះថាខ្ញុំក៏ធ្លាប់ជាក្មេងមួយរូបដែលធ្លាប់ធ្វើការនៅប្រទេសសៀមដែរគាត់ថាអ្វីដែលខ្ញុំអាចធ្វើបានពេលនេះគឺខ្ញុំអាចយ៉ាពលិការបានប៉ុន្តែបងបើសិនជាបងជួយក៏បងជួយទៅប៉ុន្តែបងសុំ private ទៅខ្ញុំនិយាយអារម្មណ៍ប៉ុណ្ណាតែនេះបងធ្វើអញ្ចឹងវាអត់ត្រូវមកបងទៅជួយតាំងតែរាល់ថ្ងៃបងជាខ្មែរហើយបងមកនាំខ្លួនតែបងជាកូនខ្មែរតែចុងក្រោយបងបែរជាទៅជួយពួកសៀម
โอ้โหทุกคนคือหนุ่มเขมรคนนี้สับเละเลยเขาบอกว่าทำไมไม่มาช่วยเขมรทำไมต้องช่วยประเทศไทยเนาะเพราะว่าเขมรก็น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ คือความเป็นจริงแล้วก็คือหนุ่มวันคนนี้เขาทำงานอยู่ในประเทศไทยทุกคนเขาทำงานอยู่ในประเทศไทยเขาก็ต้องช่วยเหลือประเทศไทยดิครับทุกคนเนาะคืออยากจะให้เขาไปช่วยเหลือประเทศเขมรประเทศเขมรก็น้ำท่วมเหมือนกัน แต่เขาทำงานอยู่ในประเทศไทย มันเขาคิดถูกต้องแล้วทุกคนถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรในประเทศไทยที่บ่าวต้นไปช่วยเหลือได้บ่าวต้นก็ไปช่วยเหลือทุกคนเหมือนบริจาคน้ำท่วมบ่าวต้นก็ไปบริจาคที่สายไหม เพราะว่าเราทำงานที่นี่เราอาศัยผืนแผ่นดินที่นี่เนาะ คนกัมพูชามันก็มีคนเยอะแยะอยู่แล้ว พวกคุณก็ช่วยกันเนาะตอบแทนเขาบ้างคือประเทศไทยเนี่ยให้อะไรหลายๆอย่างกับเขมร แต่เขมรกลับไม่เคยให้ก็มีแต่ขอ ไม่อยากให้คนอื่นมีแต่ขอของคนอื่น แบบนี้สังคมมันก็ไม่น่าอยู่ทุกคนคือสังคมเขมรกับสังคมไทยมันแตกต่างกันมากเนาะสังคมไทยคือแลกเปลี่ยน คุณให้ผมผมให้คุณ คือเขมรเนี่ย มีแต่คุณให้ผมอย่างเดียวผมไม่ให้คุณนี่คือสังคมที่ด้อยพัฒนาสังคมที่เห็นแก่ตัวเนาะ เหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้สาวเขมรนี้ไม่พอใจทุกคนสาวเขมรออกมาไม่พอใจออกมาปกป้องประเทศไทยออกมาปกป้องหนุ่มวันเลยทุกคนไปฟังคลิปสาวเขมรคนนี้ครับ
พี่วันที่ช่วยประชาชนคนไทยน้ำท่วมภาคใต้เนาะแล้วก็เห็นคลิปคนกัมพูชาประณามด่าต่างๆนานาคือเยอะมากแล้วก็ ฉันก็อยากจะถามกลับไปว่า คนเรา สร้างความดีมันผิดด้วยเหรอ ในเมื่อเขาก็ยังทำงานมาหากินในประเทศไทยในเมื่อครอบครัวเขาก็ยังยืนอยู่บนแผ่นดินไทยต่อประเทศนั้นๆน่ะเขาทำความดีต่อประเทศนั้นๆน่ะมันผิดตรงไหนตอบหน่อยได้ปะ แล้วไอ้เรื่องความดีที่เขาสั่งมาก่อนหน้านี้คุณไม่จำเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเฉพาะคุณเองที่เอาไปคิดว่ามันไม่ดีแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือความดีช่วยเหลือต่อสังคมแค่เขาไม่ได้ช่วยเหลือประเทศบ้านเกิดกำเนิดมันผิดด้วยเหรอ
นี่ทุกคนคือคนเราทำความดีมันย่อมได้ดีอยู่แล้วทุกคน ทำความดีมันย่อมได้ดีอยู่แล้ว มันย่อมได้ดีเข้าหาตัวเองแล้วก็ครอบครัวชีวิตการงานแล้วก็สังคมเนาะการทำความดีเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำให้อะไร ผลตอบแทนมันก็คือความดีย้อนมาหาคุณ เนาะเขมรก็หัดยอมรับหัดให้คนอื่นบ้างเนาะอย่าไป หัดรับแต่ตัวเองหัดยื่นมือ ให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นบ้างน้ำจิตน้ำใจมีบ้างเนาะอันนี้คือ ไม่ว่าการเรียน การรักษาพยาบาลคือประเทศไทยเป็นคนรับ ประเทศไทยเป็นคนให้ แต่คุณเป็นคนได้รับอย่างเดียวได้รับผลประโยชน์อย่างเดียว แต่ประเทศอื่นเขาเสียผลประโยชน์ คุณไม่รู้จักสำนึกไม่รู้จักบุญคุณ ของคนอื่นเลย เนาะ แบบนี้สังคมบ้านคุณมันก็ไปไม่ไหว มันก็ด้อยพัฒนาอยู่แบบนี้ ถ้าเห็นแก่ตัวนะคนก็เหมือนกันทุกคนถ้าไม่พัฒนาตัวเอง ให้เกียรติคนอื่น ให้คนอื่น สังคมมันก็ไม่พัฒนาอยากได้แต่ของตนเอง อยากเอาชนะคนอื่นข่มคนอื่นเบียดเบียนคนอื่น ฉ้อโกงแม้กระทั่งเพื่อน มันก็ไปไม่รอดครับทุกคนเหมือนยูทูบเบอร์ ชื่อดังอวดรวยคนหนึ่งอ่ะ ที่ออกมาทำคลิป อวดเงินโชว์เงินเนี่ยโชว์เงินได้จาก YouTube เนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีเพื่อนครับทุกคน สุดท้ายแล้วก็อยู่คนเดียว หลอกลวงฉ้อโกงแม้กระทั่งผู้มีพระคุณไปขอเมียให้ มันยังทำได้ ถ้าเป็นคนอื่นนะ พวกคุณคิดว่ามันจะคิดว่าจะรอดไหม มันก็ทำครับทุกคน ทำเสร็จก็ไม่รู้ สำนึกอีกออกมา หัวเราะโชว์เงินอีก รู้สึกอายบ้างไหม รู้สึกอายพ่อตาแม่ยายบ้างไหม รู้สึกสงสารเมียบ้างไหมที่มีผัวขี้โกงแบบนี้ ที่มีผัวไม่มียางอายแบบนี้ รู้สึกอายบ้างไหม พ่อตาแม่ยายจะเอาหน้าไปไว้ไหนมีลูกเขยขี้โกง หักหลังแม้กระทั่งผู้มีพระคุณ ไปขอ คู่ร่วมชีวิต ให้สุดท้ายแล้ว มาขู่เอาเงินกับเขา FC หลายๆคนถามว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังอวดรวยไปไหนละ มันยังออกมาทำคลิปอยู่ทุกคน เนาะมันยังออกมาทำคลิปอยู่ มันฉ้อโกงคนอื่น แล้วมันไม่ออกมาพูดอะไรเลย มันไม่กล้ายอมรับ แต่สังคมก็ตัดสินไปแล้วครับ ว่ามันเป็นคนขี้โกง ถ้าคนมันไม่ทำผิด มันสู้นะครับทุกคน เนาะถ้าบ่าวต้นเนี่ยมากล่าวหาบ่าวต้นเนี่ยบ่าวต้นสู้นะครับ สู้ให้ถึงที่สุดแต่อันนี้คือ เป็นคนทำผิดก็เลยยอมรับแบบไม่พูดอะไรยอมรับแบบหน้าด้านๆออกมาทำคลิปโชว์เงิน คนเขาผู้มีเยอะแยะมากมายพันล้านเขาไม่โชว์เงินนะครับทุกคน ส่วนมาก คนไม่เคยมีมันมาชอบโชว์ นี่แหละคือพฤติกรรมคนที่อยากได้แต่ของคนอื่นอยากได้ผลประโยชน์เข้าตนเองสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหลืออะไร เขมรก็เหมือนกันเนาะอยากได้อย่างเดียวไม่ยอมช่วยเหลือคนอื่นไม่ยอมแบ่งปันคนอื่นเห็นคนอื่นทำดีไม่ได้ อยากให้เขาทำดีแต่กับตนเองแต่ตนเองไม่เคยทำดีกับเขา การทำดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำดี กับพี่น้องถึงจะได้ประโยชน์ทำดีเนี่ยทำดีกับเพื่อนฝูงทำดีกับเพื่อนบ้านทำดีกับคนทั่วไปมันก็ย่อมได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเป็นคนดี เพื่อนดีๆก็จะเข้ามาหาเรา โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นกับพฤติกรรมของเขมร มีแต่อยากได้ ไม่เคยอยากให้ เห็นคนอื่นทำดี ก็ออกมาต่อว่าเขา อิจฉาเขา พฤติกรรมแบบว่าด้อยพัฒนา โอเคครับผม สวัสดีครับ